แต่ถ้ามันจะมากินทีไม่ติด เพราะเสียง
เอาละแต่การกล่าวไว้ลำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แล้วก็จบลงแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องขอเวลาคุณหมอสองท่านสองคนนี้ไปเก็บอาวุธกันสักก่อนนะครับ แต่ขอเวลาเพียงชั่วครู่นะครับแน่นอนลำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ หลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าและหลวงพ่อรวยวัดตะโก อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิสาธุ ศิษย์ดีต้องมีครู นักรู้ต้องมีอาจารย์ ศิษย์ลืมครูฉะนั้นเลยจะอยู่รอดได้อย่างไรครับท่าน อาครับถอดอาวุธเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก้าวลงสู่น้ำวิ่งน้ำก็สู่พื้นลานกันเสียก่อนนะครับ นี่ก็ซึ่งตามหลักธรรมชาติกันแล้วจระเข้หัวหมอเป็นสัตว์เลี้ยงครับชอบอากาศที่ชื้นแฉะนะครับแต่จระเข้ตกมาแสดงกระบอกทุกตัวล้วนจะเป็นจระเข้สายพันธุ์น้ำจืดกันทีเดียว It is now Mister เกียรติศักดิ์ and Mister Wasan Water on the farm อ่ะยังไงกันดีเรียบร้อยเสร็จสับจับไม้ไผ่ครับแน่นอนกระบองคู่ใจกันด้วยครับ ว่ากันแล้วก็เดินตรงเข้าหาจระเข้ เอาแย่ทักทายทางเชิงจระเข้เกี่ยวกับทุกท่านได้ดูกันซะก่อน ว่ายังไงคุณหมอวสันต์ยังเชิงฮัลโหล แหมสกิดจระเข้ดูซะก่อนครับโอ้โหคุณหมอเกียรติศักดิ์ของเราแหมไม่รอช้าคว้าหางขึ้นลากหางยาวมากันเลยทุกคนนะเอายังไงคนทวนกันขึ้นสู่พื้นลานกันซะก่อนนะครับแหมจับแต่หางขึ้นลากกันไปแบบชิวๆกันซะแล้วทุกคนนะอ่ะว่ายังไงสร้างไม้ค่อยเตียง เดินขึ้นสู่พื้นลานกันซะก่อนครับขยับขึ้นมาแล้วโอ้โห นี่แหละครับเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมขึ้นมากันแล้วแหมสั่งก็ได้หยุด stop จอดกันซะก่อนนะก่อนนะ ว่ายังไงคุณหมอว่าสั่งแหมดึงหางจระเข้ตัวใหญ่ออกมากันซะแย่เลยโอ้ อ่ะขึ้นข้างบนหน่อยเร็วๆว่ายังไงขึ้นไปขึ้นโอ้โหขยับขึ้นมาอีกหนึ่งตัวกันแล้วครับท่านครับนี่ โอ้โห ตัวใหญ่ตัวโตครับท่านผู้ชมเอายังไงจับหางแย้ว ระวังระวังแตะดูนิดนึงแตะดูซะก่อนโอ้โหนี่อ้าปากขึ้นมาเคาะกันอีกนิดนึงเช็คซะก่อนเคาะเบาๆยังไงดีคุณหมอ ว้าวโอ้โห วันนี้น้ำซอฟแบบซอฟๆด้วยกันหมดนะอากาศเย็นก็ท่านผู้ชมอ้าวยังไงโอ้โห แหมรุ่นนี้ไม่เดินขึ้นอุ้มขึ้นไหวไหมคุณหมอ โอ้โห เดินขึ้นมาอ้าวอ้าวโอ้ แอบนอนไม่ตรงจุดก็ท่านผู้ชมวันนี้อากาศเย็นนะคุณหมอนะแอบจระเข้เราไม่ยอมไหวติงอะไรทั้งสิ้นกันท่านผู้ชมครับอ่ายังไงจะขยับไปข้างหน้าอีกนิดนึงนี่โอเคโอเค แอบนอนให้ตรงจุดถูกที่ถูกทางกันซะก่อน ต้องบอกว่าถูกหมอถูกความกันเดียวครับท่านผู้ชมอ่ะขยับอีกนิดหน่อยเอายังไงตัวใหญ่ตัวโตเอาขยับก็ไปหนึ่งตัวกันทีเดียวนี่ก็ค่อยเดินเข้าไปนิดนึงเอาอีกหน่อยว่ายังไงหยุด stop นี่ อ่ะยังไม่พอขออีกสักหนึ่งตัวนะคุณหมอนะ เอาตัวไหนคุณหมอ โอ้นี่ท่านใหญ่ๆไม่เอาเอาตัวเล็กๆก็ท่านผู้ชมนี่ท่านลากหางยาวออกมาจับหัวจระเข้ได้ไหมคุณหมอ โอ้เขียวเยอะนะคุณหมอนะอ่ะลากมาตรงกลางเลยคุณหมอแอบดึงออกมาโอ้โหตัวนี้ว่ายังไงโอ้โหยังไม่มายังไม่ได้โอ้เสียงระวังระวังขาเฮ้ย งับอย่างนี้ไหวหรือเปล่าโอ้โห เอาไปชมการแสดงฉากแรกกันเลยนะครับท่านผู้ชมฉากนี้นักแสดงของเราจะให้จระเข้งับสวัสดีทักทายทุกท่านเป็นฉากแรกกันทีเดียวนะครับหมอนะ อ่ะว่าแล้วก็จัดแต่งร่างจระเข้กันเสียก่อนจระเข้ตัวนี้ชื่อว่ายังไง โอ้จระเข้ของเราเนี่ยมีชื่อว่าโทนี่นะครับหมอนะจัดแต่งโทนี่ซะหน่อย ชาชา ว้าวเรียบร้อยเสร็จสับก็อ้อมเข้ามาด้านหน้ามิสเตอร์โทนี่ จ๋า ว่าไงคุณหมอ ว้าว แหมอ้าปากชูคอเข้ามากว้างๆอีกนิดนึงนี่เรียกคุณหมอเขาเรียกว่าจระเข้ยิ้มอุ่ย ยิ้มไหวไหม โอ้จระเข้เรายิ้มน่ากลัว ยิ้มไม่ค่อย เบาๆเช็คให้ดูซะก่อน พร้อมแล้ว มองดูอะไรครับ มีทั้งหมดกี่ซี่ อ่ะโอเคครับ อ่าขึ้นมาแล้วสวัสดีทักทายทุกท่านทุกมุมทุกด้านเลยนะก่อนนะ โอ้ ระวังระวังจระเข้ของเรา โชว์มือขึ้นมาให้ดูนิ้วทั้งห้ายังอยู่ครบ โอ้โห นักแสดง โชว์ว่าหน้าว่ายังอยู่ครบนะคุณหมอนะ ชมฉากต่อไปครับฉากนี้คุณหมอวสันต์ จะไปขึ้นมานอนบนหลังจระเข้ถ่ายรูปกันเลยครับท่านผู้ชมอ่ะคนนี้ก็ตัดแต่งร่างจระเข้กันซะก่อนนะครับแหมจระเข้ตัวนี้ชื่อว่ายังไงคุณหมอ อ่ะมีชื่อว่าน้องบุษบาครับเลยครับเสร็จสับเรียบร้อยไม่รอช้าเอาครับยึดร่างไปสู่ร่างบุษบากันซะก่อน นี่เรียกว่ายังไงก็ดีเรียบร้อยเสร็จสับ บอกบุษบาอ้าปากกว้าง open your mouth จางไคจือ โอเคนะมิสเตอร์วสันต์ sleeping on the back of a crocodile วสันต์เสียงเซินสี่ใจเอ้ยจะเป่ยซาอ้าปากเข้ามากว้างอ้าปากเข้ามาสูงกันเลยนะครับเนี่ยก็ตามหลักธรรมชาติครับนะครับจระเข้ของเราถูกหลังเดียวก็แวกตามมางับกึบกึบกับกับกันทีเดียวแหมวันนี้มาดูมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมบุษบาจะจะยอมให้คุณหมอวสันต์แหขึ้นมานอนบนด้านหลังหรือเปล่านะคุณหมอนะอ่ะว่าแล้วก็อ้าปากเข้ามานิดงัดไปอีกหน่อยเคาะปากล่างง้างปากบนใจเย็นๆแล้วก็เด้อครับแม่โอ้ยจระเข้โอ้ระวังระวังคุณหมอแหมเขี้ยวยาวแหลมโค้งงอหน้ากลัวครับท่านผู้ชมเสร็จสับเรียบร้อยมั่นอกมั่นใจกันแล้วอ้อมมาที่หางจระเข้ยังไงเคาะเคาะเคาะเสร็จสับค่อยๆนอนทับลงไปโบกมือ bye bye แหม bye bye ไปแล้วรอบไปถ่ายรูปกันทีเดียว ตรงที่นอนลงไปในเกล็ดมันนิ่มไหมคุณหมอ ตรงไหน หน้าทองท่านผู้ชมครับ โบกมือ bye bye ไม่รอช้าว่าแล้วล็อกคอจระเข้ เขี้ยวมันเยอะนะคุณหมอนะ ชมฉากต่อไปครับ รอบเมื่อกี้จระเข้ไล่งับนะคุณหมอนะฉากนี้นักแสดงจะสไลด์พุ่งไปจูบปากจระเข้ชมกันทีเดียวจระเข้ตัวนี้ชื่อว่ายังไงคุณหมอ มีชื่อว่าดัมมี่ท่านผู้ชมครับ ขอจับหางหน่อยดัมมี่เอ้ย แอบดึงให้ตรงรูดสไลด์เลยก่อนนะแอบมิฉะนั้นจะบีบดึงหางออกมาลากมาอีกนิดอีกหน่อย จ๋า จ๋า อ่ะพร้อมแล้วไม่รอช้าคุณหมอเราอ้อมเข้ามาด้านหน้าโอ้ระวังระวัง แหมบอกจระเข้อ้าปากกว้าง open your mouth แต่วันนี้นักแสดงมือไม้สั่นกันทีเดียวอ่ะอ้าปากเข้ามาก็กว้างกันทีเดียวก็บอกนะอากาศเย็นหนาวกันท่านผู้ชมแหมก่อนที่นักแสดงจะสไลด์พุ่งไปหาปากจระเข้นะครับคุณหมอเราจะดึงลิ้นจระเข้ออกมาให้แก่ทุกท่านได้ชมกันเลยนะกันว่านะเนี่ยครับลิ้นจระเข้อยู่ตรงไหนมาดูกันพร้อมกันกันท่านผู้ชมมาแล้วก็ง้างปากเข้ามากว้างงัดเข้ามาอีกหน่อยนี่เคาะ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 ให้ดูโอ้ยพร้อมแล้วโชว์มือขึ้นมาจับที่ปากชนิดไอ้ยะ เย้ เมื่อกี้จระเข้หางประมาณสองเซนติเมตรนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับพังผืดนะคุณหมอนะติดอยู่กับกรามด้านล่างของจระเข้กันทีเดียวอ่าว่าแล้วก็ง้างปากเข้ามานิดเสร็จสับ โอเค เอาละนักแสดงก็พร้อมแล้วก็ไม่รอช้านะครับผู้ชมสาดน้ำก็สูรูสไลด์สาดน้ำเยอะๆเลยครับนะ เสร็จสับเรียบร้อยนักแสดงเราก็เดินตรงก็สู่บล็อกสตาร์ทกันเลยนะท่านผู้ชม อันนี้แขนแดงเลยนะครับนะว่ายังไงกันดีหันหลังกลับไปชี้มือ มองขวามองซ้ายพร้อมแล้ว พุ่งไปหาจระเข้เจ้า เด็กเด็กเด็กว่ะ โอ้ทำไมไม่จูบ โอ้โห